ถึงผลสำเร็จได้ มือนี้ถามว่าทำไมเขาจะต้องลำบาก คือมือนี้มือเขาแข็ง เราจะสังเกตที่ผิวเขา ผิวแข็ง ผิวแข็ง
มือแข็งมองก็เห็นเหรอคะไม่ใช่จับเอา
เราดูบ่อยๆแล้วเราจะรู้ คือมันเหมือนกับ รู้อ่ะ เหมือนกับคนเนี่ย อย่างเงี้ย คนอ้วน คนผอม คนอะไรเงี้ย เห็นหน้าเห็นตาก็รู้แล้วว่าคนนี้ผิวนุ่ม ผิวแข็งอะไร เนี่ยดู อย่างเนี้ย ความแข็งของผิวเราจะเห็น อย่างมือคุณโรสเนี่ยมองไปปุ๊บเราก็รู้ว่าเป็นมือนุ่ม นุ่ม <laughs> คำว่านุ่ม คำว่าแข็งเนี่ย คำว่ามันไม่ใช่ว่าเหลวนะ <laughs> นุ่มกับเหลวไม่เหมือนกันนะ นุ่มกับนิ่มไม่เหมือนกันนะ นุ่มก็คือมีความมีสปริงยืดหยุ่นดี อย่างนี้มือนี้เขาจะแข็ง ถ้าเทียบกับมือคุณโรสแล้วมือนี้เขาจะแข็งกว่าเยอะ เพราะว่าหนึ่ง ความแห้งของ ความตึงของผิว แล้วก็เซลล์ความละเอียดความหยาบของผิวเห็นไหม เนี่ย พวกนี้เป็นแผลแล้วจะหายาก เพราะว่าถ้าเรากรีดปุ๊บเนี่ย เป็นแผลปุ๊บเนี่ย โอกาสที่มาผสานกันนี่ยาก เพราะว่ามือเขาแข็ง แต่ถ้ามือนุ่มเนี่ยมันจะยืดหยุ่น มันยืดหยุ่น เราแปะปัตเตอร์เนี่ยอยู่ เอาปัตเตอร์ยึดได้นะ แต่ถ้าพวกมือพวกนี้ปัตเตอร์ยึดไม่อยู่ ต้องเย็บ เนี่ยคือความแข็ง ครับ คนแข็งก็คือเหมือนดินแห้งๆแหละ ดินแข็งดินแห้งดินเหนียว มีเงินไหมใช่ไหม คืออย่างนี้ คนที่มีวาสนาดีเนี่ย เนินดีเนี่ย ต้องมีเงิน ทีนี้ถามว่ามันจะมั่นคงขนาดไหน ให้ดูในหลักทรัพย์เป็นหลัก เนินหลักทรัพย์นี่ดูได้สองที่นะ ก็คือหนึ่งตรงตำแหน่งเนินเสาเองเนี่ย ก็คือเป็นเนินหลักทรัพย์เหมือนกัน ถ้าเนินเสาไม่แห้งไม่แฟบนะ เส้นเสาสวยนี่ก็ถือว่าเป็นคนที่มีทรัพย์เก็บทรัพย์ได้ อันที่สองคือตำแหน่งเนินหลักทรัพย์อยู่ตรงนี้ด้วย ตำแหน่งนี้คือหลักทรัพย์จริงๆ คือพื้นที่เก็บจริงๆ ก็คือตรงตำแหน่งนี้ ถ้าเราดู ที่ดูเนินในมือนะ ทีนี้ปลายเส้นชีวิตเนี่ย ถ้ามันมีเส้นแยกออกเงี้ย เดี๋ยวไปถึงช่วงเนินหลักทรัพย์จะเห็น อย่างเงี้ยถือหลักทรัพย์มั่นคง หลักทรัพย์มั่นคงดี นะ อย่างมือนี้ก็ถือว่าใช้ได้
ว่าเส้นถึงเส้นใจก็เคยขึ้นเป็นอันเก่าครับ
คือถ้าสมมุติว่านี่ทวนคำถามถ้าสมมุติว่าเส้นนี้นะเส้นวาสนาเส้นเนี้ย มันมาถึงแค่ตรงนี้ มาถึงแค่เส้นใจนะคือเส้นใจแค่นี้นะ กับที่มันเลยขึ้นไปเนี่ยอะไรดีกว่ากัน <coughs> เอาเป็นว่าถ้ามาถึงเส้นใจพอดีเนี่ยคนนี้รู้จักพอเขาเรียกว่าวาสนาถึงใจ
พอ
คนนี้จะไม่เหนื่อยจะไม่ทุกข์
แล้ว ถ้าเราตีความว่าเขาตัวเองจะเป็นคนรวยไหมก็ต้องดูอย่างอื่นประกอบกัน
ต้องดูอย่างประกอบทีนี้ว่าโอเคเส้นวาสนามาถึงแค่นี้ปุ๊บเนี่ยคนนี้คือวาสนามาถึงใจเขาเรียกว่ามีเป้าหมายแล้วมันมาถึงเป้าหมายทีนี้
ก็พอใจ
ขนาดไหนเราไม่รู้ล่ะแต่ว่าเขาพอใจละแต่ถ้าคนมาไม่ถึงมันขาดเนี่ยคือไม่ได้ แต่ถ้ามาถึงแล้วมันยังเลยทะลุขึ้นมาอีกอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือถือว่ายังทำต่อได้อีกคือพอ คือรวยแล้วยังไม่พอยังทำได้อีกยังมีเป้าหมายยังมีอะไรเพิ่มเติมเข้าไปอีก แค่นี้กำลังดีแต่ถ้าอยู่ๆปุ๊บใครบางคน มีเส้นวาสนา ลากแบบทะลุเข้ามาในนิ้วเลยอย่างเงี้ยอย่างนี้เสียนะ
เสียครับ
หนักเลย <laughs> เพราะว่ามากไปโอเวอร์ คือ
เลย
บางทีก็ลงทุนมากไปบางทีทำแล้วก็แบบ มันคือเขาเรียกว่าไม่รู้จักความพอเหมาะพอดี
ถือว่าเป็นภาระให้ต้องเป็นภาระเบาดี
เขาเรียกว่าเนินนี้อย่าลืมชื่อเนินเสานะเนินเสาคือเนินร้อนรน คือถ้ามันพอดีถ้ามาถึงใจเนี่ยใจมันจะไม่ร้อนรนละมาถึงปุ๊บพอสมมติว่าตั้งว่าไว้10 ล้านถึง10 ล้านพอ คนนี้พอจริงๆรู้จักพอ แต่ถ้ามันเลยขึ้นมาหน่อย แล้วเส้นยังสวยๆอยู่ก็คือเขาไม่พอหรอกแต่ว่าเขาก็ไม่ได้แบบมากมายอะไรถึงแบบไปลงทุนต่ออะไรแบบมากมายคือเขาเรียกว่าให้ยึดเขาจะมีความรู้ในเชิงบริหารจัดการที่พอเหมาะพอดีคือว่ามีความรู้มีเหตุผลมีความพอประมาณแล้วก็มีภูมิคุ้มกันอย่างเงี้ยคือพอดีพอดีในหลักเศรษฐกิจพอเพียง แต่ถ้าคนทะลุเข้าไปในนิ้วเนี่ย พอได้10 ล้านแล้วก็โอ้โห10 ล้านมันทำได้ต้อง20 ล้านดิอะไรเงี้ยทำแน่ <laughs> กันลุยอย่างเงี้ยทีนี้ถามว่าถ้ามันทะลุเข้านิ้วน่ะเสีย เนาะอันนี้คือเส้นวาสนานี้ไปดูเส้นวาสนามืออื่นๆบ้างเป็นยังไงบ้าง เนี่ยอย่างเงี้ย เส้นวาสนาตะกี้กับวาสนาตรงเนี้ย ความต่างกัน จะเยอะเพราะว่า คือเส้นวาสนาเส้นเนี้ยลำบากถามว่าทำไมลำบาก อย่าลืมนะพื้นที่ตรงกลางมือก็เรียกพื้นที่ราบลำบาก เส้นนี้มันมาผ่านตรงกลางมือลำบาก แล้วมันตรงเนี้ยเป้าหมายเนี้ยมันคือ90องศาไงมันขึ้นมาแบบตรงๆอย่างเงี้ยเหนื่อย เหนื่อยแต่กับคนที่มาเฉียงๆเงี้ยขึ้น slope หน่อยมันขึ้นภูเขาอะมันก็
เหนื่อยน้อยลง
เหนื่อยน้อยหน่อยเพราะว่าเนินจันทร์อย่าลืมความหมายเนินจันทร์เนินจันทร์ก็คือเรื่องของความอ่อนโยนความสะดวกสบายเรื่องต่างประเทศความคิดความฝัน
ไปแบบสบาย
<laughs> มันเป็นไปตามที่คิดที่ฝันนะคือคิดฝันบางเรื่องมันก็จินตนาการเอาได้ อะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยคือขึ้นกลางมืออย่างเงี้ยไม่มีจินตนาการมีเรื่องจริง มีเรื่องหนักเจ็บจริงอะไรจริงไม่ต้องใช้ stand-in แล้วตอนเนี้ย หนักนะ ทีนี้ถ้าเส้นวาสนาขึ้นกลางมืออย่างเงี้ย แล้วมาขาดเอาแถวกลางมือแถวอะไรเนี่ยอันนี้ ก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันว่าทำไมถึงชีวิตเขาถึงต้องไปประสบกับความยากลำบากหนักๆ
แล้วถ้ามีอยู่ หลายเส้นนะฮะแล้วเราจะนับในช่วงที่ไม่ค่อยประสบความ ยังไง
เดี๋ยวจะไม่ให้ยกตัวอย่างแล้วกันเอาของจริงดีกว่าเพราะบางทีเราก็ไปจินตนาการเอา มีหลายเส้นเนี่ยถามว่าดีไหมไม่ดีอะไรที่มันเยอะไปเนี่ยไม่ดี คือก็เรียกว่าเป้าหมายมันเยอะหรือวิธีการมันเยอะหรือการกระทำมันเยอะหลายอย่างแต่ถ้าเยอะแล้วเส้นสวยๆโอเคแต่ถ้าเยอะอีลุงตุงนางอย่างเงี้ยไม่ดี
เยอะไม่เป็นระเบียบ
คือสนใจหลายเรื่องสนใจหลายอย่างทำหลายอย่างแต่ผลตอบแทนได้ไม่มากโดยเฉพาะอย่างเงี้ยเราเห็นไหมเนินเสาเขาเสีย เนินเสาเขาไม่เนินเสาเขาแห้ง นะและเส้นมาไม่ถึง และเส้นมาไม่ถึงและเส้นชีวิต และเนินเห็นไหมจริงๆเราก็มีฐานแล้วล่ะเราเริ่มวิเคราะห์ได้ละเริ่มเชื่อมโยงได้ อย่างเราเห็นตรงมือเนี้ย เส้นชีวิตเขาแบบกระท่อนกระแท่น เส้นมานี่เส้นนี้ก็มานี่เส้นนี้ก็มานี่มาขาดมาเชื่อมต่อมา คือมันก็เหมือนกับไปไม่ถึง ไปไม่ถึง แต่กี้คุณ จะถามว่าอะไรนะ
ถ้ามีหลายเส้นนะฮะเราจะนับ
อ๋อก็เนี่ย
ได้ครับนับ อายุนะครับ
เดี๋ยวเรื่องอายุค่อยว่ากันเรื่องอายุค่อยว่ากันยังไม่ถึงเรื่องอายุ
เส้นชีวิตถ้าเกิดลงมาแล้วขาดขาดขาดไม่ต่อกันอย่างเงี้ย
เหนื่อย
จะติแค่เหนื่อย
คืออย่างนี้คำว่าเส้นชีวิตเราก็เอาความหมายเส้นชีวิตชีวิตก็คือหนึ่งสุขภาพร่างกายชีวิตคือการดำเนินชีวิตที่มันมีความต่อเนื่องมีความมั่นคง นะมันก็มีสองเรื่องใหญ่ๆคือเรื่องสุขภาพร่างกายเรื่องความแข็งแรงของร่างกายถ้าคนเส้นชีวิตไม่ต่อเนื่องคือสุขภาพร่างกายก็จะมีปัญหา
ช่วงนั้นก็ชีวิตนั้นเขาจะมีปัญหา
คือจริงๆมันก็ทั้งชีวิตนั่นแหละแต่ถ้าทีนี้มันมีเส้นขาดใหญ่ๆชัดเจนนะก็คือช่วงอายุนับได้ เนี่ยอย่างมือเนี่ยเส้นชีวิตเริ่มต้นก็เหนื่อยละ
ไปไหนดี
เนี่ยตรงเนี้ยจุดตรงเนี้ย พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยบั้นปลายชีวิตก็เหนื่อยบั้นปลายชีวิตก็แย่ทีนี้ถามว่าเส้นวาสนาเขาโอเคไหมมันก็ไม่โอเคนะ คือเริ่มต้นมันฐานไม่แข็งแรงละมาถึงมันก็ คือไม่สวยอ่ะคือไม่ต่อเนื่องคือเหมือนอาจารย์เขาว่าผมว่าเส้นวาสนาไม่ต่อเนื่องไม่แข็งแรงสะพานเชื่อมไม่ดี ขนาดผมก็ดีอยู่นะผมดูนี้ก็โอเค <laughs> มันอาจจะไม่ดีทีหลังก็ได้ เมื่อ10 ปีที่แล้วผมอาจจะ เส้นวาสนาอาจจะไม่แข็งแรงขนาดนี้ก็ได้ ไม่เป็นไรนะถามได้นะคืออะไรที่ผมมันอยู่ในกลุ่มในเกมในกติกาในวงเดียวกันนะผมก็จะตอบให้
อย่างเส้นชีวิตยาวมาปุ๊บมาขาดตรงเนี้ยไล่เส้นก็ต่อลงมาแต่มันไม่ต่อกันมันเยื้องกันอยู่ไม่ได้แปลว่าเขาต้อง
ช่วงนั้นป่วย
ชีวิตเขาจะ
ชีวิตเปลี่ยนแปลง
แค่เปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนไปอย่างไรเราก็จะดูว่ามันอยู่ในช่วงเนินไหนอายุเท่าไหร่ บางคนก็เรื่องงานบางคนก็เรื่องชีวิตคู่ครอบครัวคือเส้นชีวิตขาดเนี่ย มันเกิดได้3เรื่องคือ1เรื่องชีวิตคู่ครอบครัว2เรื่องอาชีพการงาน3เรื่องสุขภาพ แล้วก็เอาอีกนิดนึงเรื่องที่อยู่อาศัย ถ้ามันมาขาดแถวเนินพลูโตเนินครอบครัวอะไรพวกนี้นะ คือจริงๆงานกับที่อยู่อาศัยมันจะเชื่อมกันอยู่นิดนึงเนี่ยอย่างมือนี้ถามว่ามือนี้เส้นวาสนาดีไหมอ่ะตอนนี้เราอยู่หัวข้อเส้นวาสนานะ ตอนนี้เห็นไหมเส้นวาสนาเขาเยอะ หลายที่
หลายทาง
นะ
เส้นวาสนาแล้วมันมีต่อจากเส้นวาสนามาอีก
เราวาดทีละเส้นนะเราวาดทีละเส้นก็ได้ อ่ะเราดูเส้นวาสนาช่วยก่อนอันดับแรก
เนินจันทร์อ่ะ
คือดูจากสิ่งที่เด่นก่อน
เนินจันทร์
เนินจันทร์มานี่ปุ๊บมาถึงเส้นนี้ จริง จริงๆถ้าจะมีคุณภาพจริงมันต้องลากขึ้นมาถึงเส้นใจ
มาไม่ถึง
ทีนี้มาไม่ถึงแต่มาไม่ถึงเส้นนี้มือนี้เสียไหมเกือบเสียแต่ไม่เสียเพราะว่า มีเส้นวาสนาอีกเส้นหนึ่งลากขึ้นมาถึงตรงนี้ เห็นไหม คือแสดงว่ามาถึงค่านับอายุตรงนี้คืออายุ30เส้นใจอายุ3เส้นสมองอายุ30เส้นใจอายุ45ทีนี้พอมาถึงอายุ30เนี่ยปุ๊บเนี่ย เราพูดตามเส้นกันก็หมายว่าคนเนี้ย เดิมทีโชคดีมีคนช่วย วาสนาดีวาสนาช่วยวาสนาอุปถัมภ์ แต่พอมาถึงอายุ30ปุ๊บ ไออุปถัมภ์หรือได้ทุนเนี่ย
ช่วยหาย
หมด แต่ว่าตัวเองคิดใหม่ได้ทำใหม่ได้ก็คือเส้นวาสนาเกิดจากเส้นสมอง
เอง
หรือมีช่องทางหรือมีวิธีคิดแล้วทำต่อได้ใช่ไหมมีเส้นต่อได้ ทีนี้ พอมันวาสนาขึ้นมาถึงใจก็ความหมายดีละ แต่ว่าถามว่าถ้าเทียบว่าเส้นนี้มันลากมาทีเดียวจบเนี่ยดีกว่า อันนี้มันมาเปลี่ยนเหมือนตกงานแต่ว่าไปต่อได้มีวิธีเปลี่ยนบริษัททำงานหรือเปลี่ยนองค์กรทำงานเนี่ยได้ และที่สำคัญคนนี้เส้นวาสนาเขาเนี่ยเส้นหนึ่งเกิดจากเส้นชีวิต เส้นวาสนาเกิดจากเส้นชีวิต แล้วลากขึ้นมาถึงนี่เลย แล้วตรงเนี้ยมีเส้นแตกเอาอีกนิดนึง แล้วเส้นวาสนาเกิดจากบนเส้นนี้ก็มีอีก เพราะฉะนั้นมือนี้ ประสบผลสำเร็จได้ตอนแรกคือได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนตอนหลังนี้ทุกอย่างด้วยตัวเองแล้วก็ประสบผลสำเร็จได้แต่จงระวังว่าตรงตำแหน่งเปลืองตรงเนี้ย
ถูกต้อง
มีเสียอยู่เหมือนกันมีเปลืองอยู่เหมือนกันก็คือมีการลงทุนผิดพลาดได้เหมือนกันหรือทำอะไรเสียหายได้เหมือนกัน แต่เสียหายขนาดไหนก็แล้วแต่มือนี้ ถ้าเราเชื่อมโยงไปถึงเส้นยานเส้นอาทิตย์เขาก็มีเส้นยานเส้นอาทิตย์ที่ดี นะอันนี้เดี๋ยวได้เรียนเนี่ยเส้นเนี้ย สังเกตว่าเขามีเส้นวาสนาเส้นอาทิตย์เกิดจากเส้นวาสนาช่วยด้วยนะ เนี่ย นะเส้นอาทิตย์เส้นหนึ่งก็เกิดจากเส้นใจอย่างเงี้ย ก็โอเคมือนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จเราอยู่ในหัวข้อวาสนาอยู่นะ <coughs> อย่างเส้นวาสนามือนี้เป็นยังไง มีเส้นวาสนาช่วยแต่มาไม่ถึง มีเส้นวาสนาเกิดใหม่ มาไม่ถึง มาถึงเหมือนกันละแต่ว่ามีมันเหมือนกับว่ามันไม่ใช่เส้นเดียวกันขึ้นมาถึงเสาแต่นี้ว่าตรงเนินเสาฝั่งเนี้ยดูมันจะเสียอยู่ แล้วสรุปว่าไงก็คือ ไปถึงเป้าหมายถึงแต่ก็ การเก็บออมหรือการที่มีอยู่หรือความมั่นคงเนี่ย ยังไม่ดีเท่าไหร่ เราต้องดูเนินหลักทรัพย์ประกอบด้วย ถ้าเนินหลักทรัพย์ดีก็ไม่ได้เสียหายมากแต่ถ้าเนินหลักทรัพย์ไม่ดีก็คือมีได้มีเสียอยู่แต่ว่าความมั่นคงขนาดไหนมือนี้ก็ถือว่าผ่านได้นะผ่านได้เพราะว่า มีเส้นอาทิตย์ดีอยู่เส้นพุธเส้นนี้ก็สวยอยู่ไม่ขาด
มันสุกเขาทำไมขาดอ่ะ
บางทีมันอยู่ที่มุมถ่ายด้วยนะ
ของแง
สุกใหญ่
บางทีอยู่ที่มุมถ่ายแต่ถ้าเราเห็นอย่างนี้จริงๆเนี่ยโอเคนะคุณเริ่มสังเกตไปแล้วทำไมเนินสุกใหญ่ คือจริงๆเนินสุกเขาไม่ได้นูนมากมายหรอกแต่ว่าเส้นสังเกตเส้นเนี้ย เขาฉีกไปทางเนินจันทร์ มันก็เลยทำให้พื้นที่ตรงนี้กว้างคนนี้จะต้องเดินทางก็ว่าเส้นชีวิตเดินทางเส้นชีวิตเกี่ยวข้องกับจันทร์ต่างประเทศ แต่เนินที่เป็นอุปสรรคมากที่สุดคือเนินตรงนี้ เนินดุดัน คนนี้จะอารมณ์ร้อนดุดัน นะ สูงแล้วมีโอกาสเสียหายด้วย ครับ
แล้วเส้นสมองกับเส้นใจกับเฟสต้องฟิกไว้เลยเหรอว่า 30 กับ 25
ชายมีดี ชายมีดี
ใช่ใช่
ทุกคน
ทุกคน
ไม่ว่าจะห่างจะชนจะ
เนี่ยเมื่อเช้าโทรไป
ใช่ใช่ใช่
แล้วคนที่ลายมือขาดอ่ะ
ฟ้าโรงเรียน
ฮะ
ก็ยังดีกว่า
คนที่มีเส้นลายมือ
แบ่งกันมาก
คนที่ลายมือขาด
ขาด
ไปนับรวมตอนนั้นเป็น30
มี
นับที่30เลย
ครับ30เพราะว่าพื้นที่ส่วนบนเหนือเส้นตรงนั้นขึ้นไป ปกติของคนทั่วไปมา25ของเขาก็จะเป็น30 พื้นที่เหนือเส้นสมองขึ้นไป ไปถึงไอ้เส้นลัดข้อนิ้วอ่ะคนที่มี3เส้นเนี่ย ช่วงเนี้ยมันจะเป็นแค่25ปีแต่ถ้าคนลายมือขาดจะเป็น30ปี
เดี๋ยวเราฟัง ถามว่าเขา
เนี่ยอย่างมือเนี้ยเส้นวาสนาอย่างเงี้ย ไม่ดีเอาว่าวาสนาไม่ดี หนึ่ง
ผ่านยาก
ผ่านตรงที่เราลำบากสองเส้นวาสนาก็เป็นโซ่เป็นค่อยๆกันไปไม่แข็งแรง ก็คือสะพาน ถ้าเทียบเป็นสะพานข้ามแม่น้ำก็เป็นสะพานไม้อ่ะ
ไม้ผูก
คนเดินเดินนะเดี๋ยวมันจะหักจะร่วงได้แต่ถ้าเส้นสวยๆแข็งแรงมันก็เป็นสะพานเหล็กรถวิ่งข้ามได้อะไรเงี้ย อย่างเงี้ยเป็นสะพานที่มันไม่แข็งแรง นะ แต่มือนี้ เนินในมือเขาก็ไม่ได้เสียหายอะไรมาก นะคือหมายว่าปลายเส้นตรงตำแหน่งเนินเสาถึงมันจะยุบแต่มันก็ไม่ได้มีเส้นเสียหาย ถึงเนินอาทิตย์ยุบแต่มันก็ไม่ได้มีเส้นเสียหาย อันนี้คือเอาเป็นว่าเหนื่อยลำบาก ไปกระท่อนกระแท่นแต่ว่าไปถึงได้ ก็เหนื่อยบั้นปลายชีวิตเป็นไงแล้วก็ดูเนินหลักทรัพย์ดูเส้นชีวิต ก็ถือว่า พอได้กินได้ใช้ ขึ้นอยู่กับบุญเดิมฐานเดิมด้วย ไอ้บุญเดิมฐานเดิมเนี่ยเราจะดูยังไง บุญเดิมฐานเดิมคือจริงๆเนี่ยมันเหมือนดูได้นะ ก็คือเนินสบายๆเนินอิ่มๆเนินแบบไม่มีอะไรเสียหายมากอย่างนี้ก็ถือว่า ปกติไม่มีอะไรมากทีนี้ ฐานบุญเดิมเขาก็คือเส้นหลักทรัพย์ ฐานบุญเดิมก็คือเส้นมรดก อะไรอย่างเงี้ย ส่วนนี้หลักทรัพย์เขามือขวานี่พอได้อยู่นะมันก็อาจมือเขาอาจจะบาง พอมองเห็นอยู่นิดนึงนะตรงนี้นะ
ของมากแต่ก็ไม่เสีย
เนินไม่อิ่มแต่ว่ามีเส้นหลักทรัพย์อยู่